สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROTTELLER จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโรต์ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ โอเค พลังงานใน สถานการณ์โดยรวมนะครับ Five of Swords อืม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับต่อสู้มานะฮะ มีการแข่งแย่ง มีการทะเลาะกัน ไม่เชิงแข่งแย่งนะ แต่ว่าเหมือนกับ เหมือนกับมี มีการ มีความขัดแย้งอยู่นะฮะ ไม่ว่าคุณจะได้พูดออกไป หรือคุณจะไม่ได้พูดออกไปนะครับผม แต่คุณได้ผ่านสถานการณ์ที่มันมี มี conflict มี มีความขัดแย้งนะฮะ เกิดขึ้น ในสถานการณ์นี้เนี่ยมีคนแพ้และคนชนะนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่า ใคร ใครผลักดันสถานการณ์ตรงนี้ได้มากกว่ากันนะฮะ โอเค ทะเลาะกันเรื่องอะไร <laughs> ขัดแย้งกันเรื่องอะไรนะครับผม พลังงานในอดีต Ten of Swords Eight of Pentacles The Emperor นะครับผม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีบางอย่างได้จบสิ้นลงไปนะฮะ พลังงานในอดีต Ten of Swords เป็นการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง เสร็จสิ้นบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ผลลัพธ์ไม่ค่อยได้อย่างที่คุณคาดหวังไว้นะครับผม พลังงานไปในเชิงของในในในแนวลบนะฮะ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันคืออดีต พลังงานจากอดีตมันหมายความว่าเรื่องพวกนี้มันเสร็จสิ้นไปแล้ว อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ย มันก็จะได้จบสิ้นเสร็จสิ้นไปนะครับผม ทั้งในเรื่องของ connection ทั้งในเรื่องของสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณ ได้เผชิญมาแล้วนะครับผม Ace of Pentacles The Emperor ตอนนี้เป็นตอนที่เหมือนกับคุณกำลังจะ สร้างความพร้อมนะฮะ คุณในสถานการณ์นะฮะ ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังสร้างความพร้อมนะฮะ สร้างความมั่นคงนะครับผม มีการเริ่มต้นแล้วด้วยนะฮะ Ace of Pentacles นะฮะ มีการเริ่มต้นแล้วด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ผมรู้สึกว่าการเริ่มครั้งนี้มันดีกว่าครั้งก่อนนะฮะ อ่า มัน มันมีความมั่นคงนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มีคนคนหนึ่งนะฮะ ในสถานการณ์นี้ที่รู้สึกว่า เขา เอ่อ เขาจะเป็นคนผลักดันนะครับผม แล้วเขาเหมือนกับเขารู้สถานการณ์ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผม คิดว่าเป็นคุณนะฮะ ขอให้เป็นคุณแล้วกันนะครับผม Clarify นะครับผม มา Clarify Ten of Swords นะฮะ ดูครับว่าสถานการณ์ที่มันจบสิ้นไปมันจะมันเป็นลักษณะอะไร อะไรคือปัญหาและอะไรคือเอ่อสาเหตุต้นเหตุนะครับ จะได้ไม่ ไม่ผิดซ้ำนะครับ The Tower โอเค Queen of Swords มีคนใดคนหนึ่งยึดถือสิ่งที่ ที่ตนเองคิดมากเกินไปนะฮะ คือถ้าคิดถูกมันก็มันก็ดี แต่ถ้าคิดผิดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะ มันมันก็จะล้มเหลวนั่นนะฮะ แล้วมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับ คือเข้าใจว่า ปิดรูรั่วหรือว่าปิดความเสี่ยงทั้งหมดแล้ว แต่ว่าปรากฏว่าจริงๆแล้วมันมีสถานการณ์ภายนอกเข้ามากระทำนะ ผมรู้สึกว่า เอ่อเป็นพลังงานที่อาจจะเหนือความคาดหมายของตัวคุณนะครับ เหนือความคาดหมายของ partner ของคุณ เหนือความคาดหมายในสถานการณ์โดยรวมนะฮะ คุณไม่คิดว่า เอ้ย จุดนั้นเนี่ยนะ จะกลายเป็นปัญหาได้ เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงนะครับผม อืม The Tower พลังงานในปัจจุบันนะครับผม The Hermit King of Swords Ten of Pentacles สถานการณ์จากอดีตจนถึงปัจจุบันพัฒนามาในจุดที่ค่อนข้างดีนะครับผม ค่อนข้างดี Ten of Pentacles คือดีเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างดี คือดีนะฮะ ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ก็คือครบถ้วนนะฮะ นี่คือบริบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ King of Wands นะฮะ อ๋อ โอเค ไอสถานการณ์ที่ดีเนี่ย เกิดจากการมุ่งมั่นทำแก้ไขปัญหาที่เกิดจากอดีตนะครับ King of Wands ลงมือทำนะฮะ คุณรู้ว่าอะไรที่เป็นปัญหาแล้วคุณก็เลยจัดการปัญหานะครับผม รวมทั้งมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้นะฮะ หลังจากการกลับไปนั่งคิดนะฮะ หลังจากการเข้าไปเหมือนกับเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นในจุดจุดนั้นนะครับผม The Hermit เป็นการเหมือนกับทำความเข้าใจสถานการณ์ที่มันล้มเหลวนะฮะอืม Clarify um, Clarify Ten of Pentacles นะฮะ อะไรที่จะดึงดูดพลังงานตรงนี้นะครับผมอืม The Stars นะฮะ The Stars Six of Pentacles Six of Pentacles อืม Ten of Pentacles Six of Pentacles The Stars อ่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยบางสิ่งบางอย่างจาก partner หรือพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างจากคนอื่นหรือสถานการณ์อื่นนะครับสถานการณ์นี้เนี่ยเหมือนคนมีคนเข้ามาช่วยแล้วก็มีคนเข้ามาไกด์นะครับคุณกับ partner ของคุณที่อยู่ในสถานการณ์นี้อาจจะมองภาพใหญ่ไม่ออกแต่ว่าเหมือนกับมีคนที่มองเข้ามาแล้วเขาเขาเห็นภาพทั้งหมดถึงแม้ว่าการที่เขาเข้ามาช่วยหรือว่าสถานการณ์ที่มันเข้ามามันจะเข้ามาเหมือนกับเขาอาจจะเอามาแบ่งมาแบ่งบางสิ่งบางอย่างไปแบ่งผลประโยชน์ไปแบ่งอะไรไปนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์หลังจากที่เขาเข้ามาช่วยตอนแรกแล้วเขาก็เขาก็เขาก็ออกไปใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยมันทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นตามลำดับแล้วมันดีขึ้นตามลำดับตามเวลานะครับ The Stars คือคุณเห็นสิ่งที่คุณต้องการคุณเห็นสิ่งที่คุณต้องการแก้แก้ไขแล้วก็คุณลงมือแก้ไขนะฮะมันเป็นสองส่วนส่วนที่ได้คำแนะนำจากคนอื่นและก็ส่วนที่คุณลงมือทำนะครับอืม พลังงานในอนาคตนะครับ Eight of Wands King of Cups Knight of Cups อืม โอเค ผมเห็นพลังงานเรื่องของการ reconciliation energy นะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมีใครเข้ามาเสนอเอ่อข้อเสนอหรือว่าเข้ามาพูดคุยกับคุณนะครับผมเข้ามาเสนอทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ เป็นไปได้ว่า offer offer เรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ เป็นไปได้ว่า offer เรื่องของ การร่วมมือนะครับ หรือว่าการช่วยเหลือรวมไปถึงเรื่องของการเงินได้ด้วยนะครับ King of Cups คุณดูเหมือนจะมีเอ่อ passion นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงพลังงานในอนาคตที่มีพลังเรื่องของ King of Wands Ace of Wands นะ เป็นการ เอ่อเริ่มต้นและรับลูกของพลังงานในส่วนของการทำให้เกิดความคืบหน้าในสถานการณ์นี้ไปนะครับผม Wands นะฮะ แทนธาตุไฟนะครับผม เป็น เหมือนกับมี มีความมีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้ว เสร็จแล้วมีคนเข้ามา คือผมเคยอธิบายในไลฟ์สดนะฮะว่าธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่แข็งแรงที่สุดนะครับผม because they they can break the uh, the elements into the atomic level คือมันหมายถึง ธาตุไฟเนี่ยสามารถทำให้อะตอมมันแตกตัวได้นะครับผม ซึ่งเป็นพลังงานที่ที่ที่เรียกว่า เข้มข้นที่สุดนะครับในบรรดาสี่ธาตุ แต่ว่าปัญหาของ ปัญหาของธาตุไฟเนี่ยก็คือ มันต้องการเชื้อเพลิงนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว ignition ในธาตุไฟเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าเรื่องของเชื้อเพลิงที่เข้ามาป้อนเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟไม่ควรอยู่คนเดียว ธาตุไฟควรจะอยู่กับคนที่คอยเป็น มีมีการ support นะครับผม ธาตุไฟเนี่ยมีแนวโน้มที่ จะจะใช้พลังงานโดยที่ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ประเมินนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้ ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปอธิบายในส่วนของสี่ธาตุกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าใครอยากจะให้อธิบายก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ อืม โอเค จะได้รู้ว่าถ้ามีคนมาคอมเมนต์เยอะๆ ก็จะได้รู้ว่าอยากให้อธิบาย เดี๋ยวจะได้ทำคลิปมาให้นะครับ โอเค clarify ตัว Eight of Wands อืม Eight of Wands นะฮะ Two of Swords Four of Wands อืม เป็นคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนเป็นทางแยกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีนะฮะ แต่ว่าทางเลือกทางหนึ่งเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของความสำเร็จในสถานการณ์นะครับ เพราะว่า มีคนคอยช่วยเหลือนะครับผมมีคน offer ข้อเสนอให้ โอเคครับผม และนั่นคือ reading ที่ผมอ่านได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วถ้า เออ อยากจะสนับสนุนหมอปองไปในอีกเลเวลหนึ่งนะครับผมก็กดสมัครสมาชิกนะครับ โอเค โอเค ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์